สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าที่ได้รับเครื่องปริ้นใหม่นะคะ รุ่น Canon E3370 นะคะ วิธีขั้นตอนแรกเลยค่ะ ให้ลูกค้ามาดูที่ข้างแท้งน้ำหมึกตรงนี้นะคะ อันนี้คือแท้งน้ำหมึกค่ะ สังเกตเลยน้ำหมึกช่องใหญ่ตรงนี้ของเราจะเหลือหมึกน้อย แต่ว่าฝั่งเล็กที่อยู่ติดกับผนังด้านนี้ น้ำหมึกมีเยอะ ลูกค้าจะต้องทำการตะแคงแท้งน้ำหมึกก่อนนะคะ วิธีตะแคงค่ะ ให้จับเครื่องมุมนี้ แล้วก็ตะแคงแท้งลงแบบนี้แนบพื้นนะคะ ค้างไว้ประมาณสัก 30 วิ ให้น้ำหมึกจากช่องเล็กไหลมาช่องใหญ่ค่ะ จากนั้นให้เราวางเครื่องลงในลักษณะแนวปกติ สังเกตน้ำหมึกช่องนี้ค่ะ จะต้องมีน้ำหมึกเหลือน้อยที่สุดสังเกตไหมคะ เหลือนิดเดียวไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าช่องนี้เป็นแรงดันอากาศ ถ้าเราไม่ตะแคงหรือว่าน้ำหมึกเต็มทำไมจะทำให้สีของเราไม่ออก แล้วก็ทำให้สีเพี้ยนได้เนาะ หลังจากนั้นค่ะ เมื่อเสร็จแล้วตะแคงให้ลูกค้าเปิดจุกเล็กออกนะคะ ให้ระวัง เปิดจุกเล็กทุกสีออกนะคะ ถ้าไม่เปิดจะปริ้นไม่ออก หลังจากนั้นให้เอาคลิปดำค่ะ หนีบกระดาษที่หนีบที่สายออก แล้วก็ทำการรีดสายแพน้ำหมึกให้เรียบค่ะ แบบนี้ไม่โค้งไม่งอค่ะ น้ำหมึกจะได้ไหลสะดวกนะคะ จากนั้นให้ลูกค้าปลดสายค่ะ สายแพน้ำหมึกตรงนี้ปลดออกจากตัวหนีบ แล้วก็มาเปิดฝาด้านหน้า มองเข้าไปในเครื่องจะมีฝาที่เปิดตรงนี้ค่ะ ให้ลูกค้าเปิดออกมา แล้วก็เลื่อนบล็อกหัวพิมพ์ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเปิดเครื่องนะคะ ลูกค้า ให้เลื่อนมาแบบนี้ ใช้นิ้วชี้ค่ะ มองเข้าไปจะเห็นตัวสีม่วง กดหลังตูดตลับลง1แบบนี้ค่ะ ตลับหมึกจะเด้งออกจากบล็อกนะคะ หลังจากนั้นให้ลูกค้าหยิบออกมา หยิบตลับแบบนี้ทั้งสองออกมาเป็นคู่ก็ได้ค่ะ หยิบออกมานะคะ จับแบบนี้วิธีจับ แล้วก็หงายหน้าตลับขึ้นแบบนี้นะคะ จะมีพลาสติกสีส้มตัวนี้ที่ปิดหน้าหัวพิมพ์อยู่ให้ลูกค้าลอกออกนะคะ แบบนี้ สีจะได้ออกนะคะ ลอกออกแบบนี้แล้วก็จับหัวแบบนี้นะคะ อย่าให้มือไปสัมผัสหน้าแผงอลูมิเนียมตรงนี้ จับแบบนี้ แล้วก็คว่ำลง แล้วก็เอาตลับหมึกใส่เข้าไปเหมือนเดิม เข้าไปในบล็อกค่ะ นี่ ใส่เข้าไปในบล็อกก่อน ให้อยู่ในบล็อกเสร็จแล้วก็ใช้นิ้วชี้เหมือนเดิม กดหลังตูดตลับสีม่วง แล้วก็ดันเข้าไป มันจะได้ยินเสียงแก๊กเข้าล็อกนะคะ ด้านขวาเหมือนกันนะคะ เมื่อเข้าเสร็จแล้วจะอยู่ตำแหน่งแบบนี้เลย ค่ะพอสังเกตเนาะแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะใช้นิ้วชี้ค่ะเขี่ยหัวพิมพ์ไปด้านขวาสุด แล้วก็ทำการปิดฝาเข้าไปแบบนี้ แล้วก็มาดึงสายแพน้ำหมึกค่ะตรงนี้ ดึงออกมาให้รู้สึกว่ามันตึงมือแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องดึงเยอะนะคะ ดึงให้รู้สึกว่ามันตึงสายมันจะได้ไม่ติดด้านใน จากนั้นก็เอามาเก็บไว้ที่ตัวหนีบด้านข้างตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือเบ็ดเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างค่ะ หลังจากนั้นให้ลูกค้าเสียบปลั๊กด้านหลัง แล้วก็ทำการเปิดเครื่อง อันนี้ก็ปรับขอบกระดาษถาดกระดาษนะคะ ช่องใส่กระดาษให้ลูกค้าเตรียมเครื่อง ใส่กระดาษใหม่ แนะนำให้ใส่เป็นกระดาษใหม่อย่างเดียวนะคะ ไม่ใส่รีไซเคิลนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อหน้าจอขึ้นแบบนี้ให้ลูกค้ากดปุ่ม Stop ค่ะ เพื่อเคลียร์หน้าจอ กด 2 ครั้ง หน้าจอจะขึ้นเป็นเลข0แบบนี้ ปุ่มสีเขียวจะต้องหยุดนิ่งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้ลูกค้ามาที่ปุ่มเครื่องมือ ปุ่มเครื่องมือก็คือปุ่มนี้ที่มีรูปคีมกับไขควงค่ะ ให้ลูกค้ากดไป 4 ครั้ง นับ 1 2 3 4 จะขึ้นเลข 4 ค่ะ และกดปุ่มสีเขียวตรงนี้คือปุ่ม Start อันนี้จะเป็นวิธีการตั้งหัวพิมพ์ค่ะ เมื่อเครื่องใหม่จะต้องทำการตั้งหัวพิมพ์ให้ตรง เวลาการปริ้นเส้น ปริ้นตาราง จะได้ปริ้นตรง ไม่คดแล้วก็ไม่งอนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ลูกค้าจะรอเครื่องทำการทดสอบหัวพิมพ์ แล้วก็ตั้งเส้นตั้งหัวพิมพ์ให้ครบนะคะ อันนี้จะใช้เวลาอยู่สักพักเลยค่ะ ส่วนตัวนี้จะมีที่รองกระดาษนะคะ อันนี้ให้ลูกค้าเลื่อนออก จะได้มีที่รองไม่กระดาษจะได้ไม่ร่วงไม่หล่นนะคะ อันนี้รอจนกว่าเครื่องปริ้นจะทำการปริ้นเสร็จนะคะ อันนี้คือปริ้นเสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้ลูกค้าเปิดฝาตัวถ่ายเอกสารขึ้นแบบนี้ แล้วก็ให้นำกระดาษแบบนี้นะคะ เอาแนวหัวลูกศรตรงนี้นะคะ นี่แนวหัวลูกศรกระดาษแบบนี้ คว่ำลง เนี่ยค่ะ คว่ำลงให้ไปชิดกับหัวลูกศรฝั่งโน้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็ปิดฝาตัวถ่ายเอกสารลงค่ะ จากนั้นให้ลูกค้ากดปุ่มสตาร์ทนะคะ ตัวนี้ แล้วก็รอเครื่องปริ้นค่ะ รอจนกว่าเครื่องจะทำการสแกนหัวพิมพ์เสร็จนะคะ ปุ่มสีเขียวจะหยุดนิ่ง อันนี้ถ้าขึ้นเลข0แสดงว่าเครื่องเสร็จแล้วพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีทดสอบหัวพิมพ์ค่ะ กดปุ่มเครื่องมือ1ครั้ง และกดปุ่มสีเขียวนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีนี้ค่ะ อันนี้คือหัวพิมพ์แบบนี้ อันนี้คือออกครบนะคะ 100% เลยค่ะ อันนี้คือปริ้นไปทั้งหมด3แผ่น อันนี้คือจำนวนการพิมพ์นะคะ แบบนี้คือสินค้าพร้อมใช้งานค่ะ หากลูกค้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถแอดไลน์สอบถามผู้ขายเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ